สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ Dan heng ตัวละครสี่ดาวผ่าล่าสังหารธาตุลม ตัว damage แรง ลด speed ศัตรูก็ได้ ปั้นก็ยังง่าย แถมยังเป็นตัวแจกฟรีอีก จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย พรสวรรค์ติดตัวของ Dan heng ถ้า Dan heng เป็นเป้าการใช้ skill ของฝ่ายเรา Dan heng จะได้รับ buff การทะลวงความต้านทานลม อธิบายก่อน การเป็นเป้า skill ของฝ่ายเรา คือการที่เรากด buff กด heal กดโล่ กดอะไรก็ตามแต่ใส่ Dan heng Dan heng จะได้รับ buff การทะลวงความต้านทานลม อธิบายต่อ buff การทะลวงความต้านทานลมคืออะไร มันก็คือการที่ Dan heng จะตีศัตรูแบบไม่สนความต้านทานลมตามเปอร์เซ็นต์ของเลเวลพรสวรรค์ ซึ่งติดหนึ่งครั้งจะเว้นสอง turn แล้วถึงจะติดได้อีกครั้งหนึ่ง cooldown ก็สามารถดูได้จากในเกมนะ เอาง่ายๆ พรสวรรค์ของ Dan heng กด skill ใส่เฮียแก buff heal โล่อะไรก็ได้อะและเฮียแกจะตีแรงขึ้น แค่นั้นแหละ จบ มาต่อด้วย skill ต่อสู้ของ Dan heng Dan heng จะโจมตีเป้าเดียว และถ้าการโจมตีของ skill นี้ติด cri ศัตรูจะโดนลด speed สิบสองเปอร์เซ็นต์มาต่อกันที่ skill ulti ของ Dan heng Dan heng จะโจมตีเป้าหมายเดียวทำ damage ใส่ศัตรู แล้วก็ถ้าเรากด ulti ใส่ศัตรูที่โดนลด speed อยู่ จะทำให้ตัวคูณ damage ของเราแรงขึ้นไปอีก ต้องบอกก่อนว่า buff ลด speed ที่ติดอยู่ที่หัวศัตรูเนี่ยจะเป็นจากของใครก็ได้ จะเป็นของ Dan heng เอง หรือจะเป็นจากของตัวอื่นอย่างเช่น Welt หรือจะเป็นซิลเวอร์วูฟติดของใครก็ได้นะขอแค่มันเป็น buff ลด speed ก็พอนะ เทคนิคของ Dan heng Dan heng จะ buff เอ ที เค ให้กับตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม turn มาต่อกันที่ Trace Trace เลื่อนขั้น สอง เมื่อ Dan heng เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอกาสโดนโจมตีก็จะลดลง เลื่อนขั้น สี่ หลังจากโจมตีแล้วจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เร่ง speed ให้กับตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn เลื่อนขั้น หก โจมตีปกติใส่ตัวที่โดนลด speed แรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ Trace ที่แนะนำให้อัพก็จะเป็นขั้น สี่ ก่อน แล้วก็ขั้น สอง จากนั้นก็ไปขั้น หก ส่วนพวก skill เนี่ยจะแนะนำให้อัพ E กับ Q ไปพร้อมๆกัน E ก็คือ skill ต่อสู้นะ Q ก็คือ ulti อะแล้วก็อัพพรสวรรค์ตามไปทีหลังก็ได้ แต่แนะนำอัพพร้อมๆกันหมดเลยก็ดี ส่วนโจมตีปกติก็อัพก็ได้ไม่อัพก็ดี ก็แล้วแต่เพราะว่าถ้าอัพก็จะได้ combo กับพรสวรรค์เลื่อนขั้น หก ด้วย แต่ว่าไม่อัพก็ไม่เป็นไร มันไม่ได้แรงขนาดนั้นอะมาในส่วนของ Light Cone ห้า ดาวที่แนะนำก็จะเป็นของร้านเฮอร์ต้าสามารถแลกได้จาก Simulate Universe เนาะก็จะทำให้เราได้อัตราคีเพิ่มขึ้น แล้วก็ถ้าเราโจมตีใส่ศัตรูที่เลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะตีแรงขึ้นไปอีก และหลังจากที่เราฆ่าศัตรูตัวนั้นไปแล้วก็จะทำให้เราได้ เอ ที เค เพิ่มอีก บอกเลยว่าได้ใช้หมดเลยนะ หรือถ้าใครเปิดกาชาได้ของยานชิงมาก็ buff cri damage ให้กับเรา แล้วก็เมื่อเราโจมตีแล้วมันไม่ติด cri เนี่ยก็จะทำให้เราได้อัตรา cri เพิ่มอีก ติดหนึ่งครั้งเว้นสาม turn หรือถ้าใครมีของเซเล่ก็นำมาใช้งานได้ บวกอัตราคริให้กับเราแล้วก็ speed ที่เกินมาจาก หนึ่งร้อย ทุกๆ สิบ หน่วยเนี่ยจะทำให้สกิลต่อสู้ของเราทำ damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ให้ cri damage ของ ulti ของเราเพิ่มขึ้นไปอีก ซ้อนได้ หก ขั้น ก็ ใส่รองเท้า speed ไปก็ได้ เดี๋ยวมันก็ถึงเองแหละ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะ ใส่ใส่ไปเถอะ ในส่วนของ สี่ ดาวตัวที่เราสามารถหาได้ฟรีก็จะเป็นของ Forgotten Hall หน้าหยานจิงอันนี้นะ ก็ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมาก เพราะว่าทำให้เราได้ speed เพิ่มขึ้น แล้วก็ทำ damage แรงขึ้น แต่ถ้าเราโดน damage เนี่ยก็จะทำให้เอฟเฟกต์หายไป แต่เดี๋ยวเอฟเฟกต์นี้มันก็จะฟื้นฟูกลับมาใน turn ถัดไป ก็ถือว่าใช้งานได้ หรือจะใส่เป็นของ Dan heng ก็ทำให้เราได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้น แล้วก็ถ้าศัตรูมีน้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง ตัวเนี่ยจะทำให้อัตราคริเราเพิ่มขึ้นอีก ก็ถ้าใครเปิดกาชาได้มาก็ใส่ไปเลย ในส่วนของ Swordplay ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้แต่ว่าไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้แบบตีมอนตัวเดียวหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยเพราะว่า Dan heng เนี่ยอยากจะกระจายการลด speed ใส่ศัตรูทุกๆตัวนะหรือจะเป็นของ บี พี ทำให้เราได้อัตราคริเพิ่ม แล้วก็ อาจจะเอาไว้ลบ buff ได้ก็เอาไว้ใช้กรณีฉุกเฉินหรือสถานการณ์แปลกๆ ในอย่างแบบ Forgotten Hall อะไรอย่างนี้เนี่ยส่วน Subscribe for More ก็ไม่แนะนำอย่างยิ่ง เพราะอย่างที่บอกไปข้างต้นว่า ulti ของ Dan heng เนี่ยแรงมากๆ เราจะไม่กลัว ulti ของ Dan heng นี่ก็คงจะเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำอย่างยิ่งเลย Subscribe for More เนี่ยหรือถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่ สาม ดาวก็แนะนำเป็นรูปม้าตัวนี้เลยได้อัตราคริดื้อๆ ในส่วนของ relic ที่แนะนำก็จะเป็น relic เซตสี่ลมนะ ก็ทำให้เราได้ damage ลมเพิ่มขึ้น แล้วก็เซตสี่ชิ้น หลังจากที่เรากด ulti แล้วจะทำให้เราเร่ง action ตัวเองอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าใครขี้เกียจฟาร์มก็ใส่เซตสองลมสอง เอ ที เค ไปก็ได้นะ ตัวเสื้อก็แนะนำเป็นเสื้อ cri rate มากกว่า cri damage นะ เพราะว่าตัวสกิลต่อสู้ของเราเนี่ยต้องการติดคริถึงจะติด buff ลด speed ได้ เพราะฉะนั้นแนะนำเสื้อครินะ แต่ถ้าใคร cri rate เยอะแล้วก็ใส่เสื้อ cri damage ก็ได้ก็แล้วแต่เลย ตัวรองเท้าก็แนะนำเป็นรองเท้า เอ ที เค เนาะ หรือจะใส่รองเท้า speed ก็ได้นะ ในส่วนของประดับแน่นอนว่าต้องแนะนำเป็นเซตสอง cri อยู่แล้วนะเพราะเราต้องการติดคริยังไงล่ะ ลูกแก้วก็แนะนำเป็นลูกแก้วลม ตัวเชือกก็เป็น เอ ที เค ก็ได้ หรือจะใส่ฟื้นฟูพลังงานก็ได้ แล้วแต่เลย ในส่วนของ Eidolon อี หนึ่ง ก็ถ้าโจมตีใส่ศัตรูที่เลือดน้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Dan heng จะได้ cri rate เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ อี สอง จะลด cooldown พรสวรรค์ลง หนึ่ง turn อี สี่ เมื่อฆ่าศัตรูแล้วจะ action ทันทีน่ะก็คล้ายๆกับตอนที่สู้ฉางกด ulti น่ะ อี หก buff ลด speed จากสกิลต่อสู้ของเราจะได้เพิ่มอีก แปดเปอร์เซ็นต์รวมเป็น ยี่สิบเปอร์น่ะซึ่งก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ ทีมที่แนะนำก็ขอแค่มอนแพ้ธาตุลมก็พอนะ Dan heng ก็ไปได้ทุกที่เลยนะ หรือจะเอา Dan heng ไปไว้ลด speed มอนก็ได้ เอาไว้เจอกับมอนที่แบบ speed เยอะๆ จะได้ลด speed มอนลงมาหน่อย ทีมแนะนำก็จะเป็นทีมทั่วไป หรือจะเป็นทีม buff ให้ Dan heng คนเดียว หรือจะเป็นทีมแบบลด speed หนักๆไปเลยก็อยู่คู่กับ Welt หรือจะเป็นทีมเป็นลมหมดเลยก็ได้นะ สรุปนะครับ Dan heng ตัวสี่ดาวแจกฟรีตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย damage ก็แรงเล่นก็ง่าย ปั้นก็ง่าย ลด speed ก็ได้ทำของก็ง่าย ขอแค่มี crit rate ก็พอนะ โอ้ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ปั้นไม่ได้แล้วนะ Dan heng เนี่ย คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้แหละครับ ก็ผิดพลาดตรงไหนก็พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ได้ หรือจะเพิ่มเติมข้อมูลตรงไหนก็พิมพ์ที่คอมเมนต์ให้ผมไว้หน่อย ผมจะขอบคุณมากๆเลยครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ไปละ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด sub กดอะไรก็ได้ที่อยากกด ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย